ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่มีให้ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ให้มา ขอบคุณทุกสิ่งทุกช่วงวันเวลา ที่ทำให้ฉันดูมีค่าดังปาฏิหาริย์ ขอบคุณเมตตากรุณาที่มอบให้ ขอบคุณกำลังใจและความศรัทธา ขอบคุณความอบอุ่นเจือจุนจากแววตา ตั้งแต่วันที่เจอกันมาจนถึงวันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลง ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณช่องว่าง ทำให้เรามาเจอ ขอบคุณความเคารพเป็นเส้นบรรจบเลิศเลอ ทั้งท่านและเธอ จะอยู่ในใจฉันตลอดไป ขอบคุณความคิดถึงที่ไม่จางหายไป ขอบคุณกำลังใจมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ขอบคุณไมตรีรู้สึกดีเหลือเกิน ขอบคุณเหลือเกินเหลือเกินจริงๆ จะจดจำทุกสิ่งไว้นิจนิรันดร์ พระมหาธีรนาถอคติโร ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกลับมาพบกับอาตมาพระมหาธีรนาถอคติโรในธรรมะกล่าวเล่าคุณงามความดีให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน อย่างเพลินอกเพลินใจทีเดียว ขึ้นต้นด้วยกรขอบคุณนะขอบคุณ หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่ได้ทำร่วมกันมาและก็จะทำต่อไป เป็นคำขอบคุณที่จะต้องซ้ำๆต่อไปอีกยืดยาวทีเดียว ไม่ใช่เพียงวันนี้เวลานี้หรือเดี๋ยวนี้เท่านั้นที่ขอบคุณ แต่อดีตก็ขอบคุณผ่านมาแล้วปัจจุบันก็จะขอบคุณ และก็อนาคตต่อไป ก็จะขอบคุณญาติโยมและก็พี่น้องทุกๆคนในทางธรรมพูดถึงความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเอาไว้ คำว่าขอบคุณนี้มาจากความเลื่อมใส มาจากความ รักความเคารพความศรัทธานั่นเอง ในเรื่องคุณของความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ในพระไตรปิฎกก็กล่าวไว้เหมือนกันอาตมาก็จะยกมาเลยทีเดียว ในเรื่องนี้พระอานนทเถระ ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์ว่า ถ้าจะอนุเคราะห์มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตก็พึงชักชวนพวกเขาให้ดำรงอยู่ในฐานะสามประการก็คือ หนึ่ง เลื่อมใสอย่างไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า สอง เลื่อมใสอย่างไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม เลื่อมใสอย่างไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ แล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปว่า ธาตุดินธาตุน้ำลมไฟ อาจจะพึงเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ แต่พระอริยสาวก สาวกผู้เป็นอริยะผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมไม่เปลี่ยนแปลง ย่อมไม่เปลี่ยนแปลงย่อมไม่เปลี่ยนไป ความเลื่อมใสไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น และก็เป็นไปไม่ได้ที่อริยสาวกเช่นนั้นจะพึงเข้าถึงนรก จะพึงถึงกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะอริยสาวกเป็นภูมิสูงแล้ว นี่แหละจะจมทลายความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นด้วยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยก็ตาม โดยคติก็ตามย่อมไม่มีแก่พระอริยสาวก คติของท่านแน่นอน ภาษาบาลีบอกว่านิยตคติโก เป็นผู้มีทางไปอันแน่นอน ไม่ไปอบายภูมิแน่นอน แม้จะยังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารก็ท่องเที่ยวอยู่ในสุคติภูมิ แต่ความเป็นอย่างอื่นโดยสภาพย่อมมีอยู่บ้างคือ ท่านเกิดเป็นมนุษย์บ้างเทวดาบ้าง พรหมบ้างแต่ความเลื่อมใสของพระอริยสาวกนั้นไม่ขาดตอนในระหว่างภพคือ จะไปเกิดเป็นอะไร ความเลื่อมใสก็ยังเหมือนเดิมญาติโยมทั้งหลายนี่คือคุณของความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั่นเองเป็นความดีนี่แหละคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นคุณธรรมที่ดีที่เลิศ คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลอเลิศญาติโยมทั้งหลาย ถ้าจะพูดถึงคุณของพระธรรมก็ได้ยก คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อะวันนี้ยกคุณของพระธรรมพระธรรมคุณนี่แหละ ในสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องที่ได้บันทึกเอาไว้ว่า พราหมณ์คนหนึ่งทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่พระองค์ตรัสว่าพระธรรมเป็นคุณอันบุคคลผู้บรรลุแล้วจะพึงเห็นได้ในปัจจุบัน หรือเห็นได้เอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตนนั้น ด้วยเหตุด้วยเหตุเพียงเท่าใด พระธรรมจึงมีคุณลักษณะดังกล่าวมา พระศาสดาตรัสตอบว่า เมื่อบุคคลกำหนัดเพราะราคะ ขัดเคืองเพราะโทสะ ลุ่มหลงเพราะโมหะ ย่อมคิด ในการเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ทั้งเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นบ้าง ย่อมได้เสวยทุกข์โทมนัส อันเป็นไปทางจิตบ้าง แต่เมื่อเขาละราคะโทสะและโมหะได้แล้ว ความคิดในการเบียดเบียนเช่นนั้นย่อมไม่มี ย่อมไม่ต้องเสวยทุกข์โทมนัสอันเป็นไปทางจิต นี่แหละคือคุณของพระธรรม อันบุคคลผู้บรรลุพึงเห็นได้ในปัจจุบัน อันบุคคล ผู้บรรลุอันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตนญาติโยมทั้งหลาย พราหมณ์คนนี้ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใส ถึงกับแสดงตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิตทีเดียว นี่แหละเจ้าจมทั้งหลายคือคุณของพระธรรม ทีนี้เรามาแจกแจงดูว่า คำว่าคุณของพระธรรมและก็คำว่ากิเลสที่มีอยู่ในใจของเราเป็นโทษของธรรมนั้นเป็นยังไงบ้าง ราคะโทสะและโมหะ เป็นกิเลสตัวสำคัญ ที่สร้าง ความทุกข์ความเดือดร้อน ให้แก่ตนเองบ้าง ผู้อื่นบ้าง การแก้ปัญหาสังคม ต้องมุ่งมาที่จุดนี้คือลดราคะโทสะโมหะ หรือความโลภความโกรธความหลงให้น้อยลง ปัญหาส่วนตัวและส่วนสังคมจะลดน้อยลงด้วย แต่เท่าที่ปรากฏในปัจจุบัน พฤติกรรมทางสังคมเป็นไปในทางเพิ่มราคะ โทสะโมหะ ยั่วยุปลุกเร้า ให้คนลุ่มหลงอยู่ในวัตถุแห่งราคะ และก็โลภะโทสะญาติโยมทั้งหลาย และมันก็ย้อมจิตใจให้ติดอยู่ในวัตถุกามมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เกิดมาพ่อแม่ก็หาแต่ของอย่างนี้แหละให้ลูกให้หลานเล่นเข้าไป เรียกว่าก่อต้นเหตุของปัญหามาอย่างต่อเนื่องก็พ่อแม่นั่นแหละเป็นคนหามา พอพ่อแม่สั่งสมสอนลูกอย่างนั้น โตขึ้นมาก็มานั่งแก้ปัญหาพูดแก้ปัญหาพระสอนก็ไปแก้ปัญหาแทบเป็นแทบตาย แทบเป็นแทบตายทีเดียว เปรียบไปก็เหมือนกับคนโง่เอามีดเฉือนตนเองให้เป็นแผล แล้วก็เฝ้ารักษาแผลนั้น เฉือนอยู่เรื่อยเฉือนทุกวันแล้วก็รักษาแผลไปเรื่อย ถ้ารักษาหายครั้งหนึ่งแผลหนึ่งก็ภูมิใจว่าตนเก่ง ที่โง่เฉือนแผลอยู่นั้น ไม่ได้เฉลียวใจไม่ได้คิดนะมันเป็นบ้ามันโง่ ฉะนั้นเจ้าจอมทั้งหลายเด็กสมัยทุกวันนี้จึงถูกย้อม ย้อมจิตย้อมใจตั้งแต่เข้าโรงเรียนตั้งแต่อยู่บ้าน ตั้งแต่อนุบาลให้ติดอกติดใจ หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอวดกันเข้าไป กดโทรศัพท์อวดเครื่องใช้อวดเรื่องกิน เด็กๆก็มักอวดกัน เพลงทุกวันนี้นะเพลงที่เปิดให้เด็กฟัง ก็ไม่ได้เป็นเพลงที่เป็นไปเพื่อกล่อมเกลาจิตใจเด็กให้สงบประณีต ไม่เป็นไปเพื่อจะดับความฟุ้งซ่านเป็นเพลงที่เพิ่มความฟุ้งซ่าน ไม่เป็นไปเพื่อความละเอียดละออไม่เป็นไปเพื่อความละเมียดละไม แต่มันเป็นเพลงร็อกโศกเศร้าเสียใจผิดหวัง อารมณ์ค้างเป็นเพลงสตริง เป็นเพลงเหมือนลิงเหมือนข้าง เหมือนกับลิงเมาเหล้า เพลงแต่ละเพลงแสบแก้วหู ฟังไปก็ให้สนุก เพลิดเพลินลืมเนื้อลืมตัว ไม่เอาเพลงธรรมะไปฟังนะ ไอ้เพลงดีๆมีเยอะแยะนะไม่ฟัง เพลงเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่เอานะเอาเป็นเพลงล็อก หลุดโลกไปเลยสตริงหลุดโลกไปเลยเหมือนลิงเมาเหล้า ไอ้ดีๆไม่เอาให้เด็กฟัง เพลงธรรมะธรรมโมโอ้ยพุทธเรโอมีเยอะแยะไม่ให้ฟัง มันจะฟังไอ้อย่างนั้นของมันนั่นแหละ ฉะนั้นเราชนเยาวชนของเรา ก็มุ่งหน้าแต่แสวงหาความสนุกสนานเพลิดเพลินรื่นเริงลืมเนื้อลืมตัว ส่วนความสุขใจอันละเอียดประณีตและเป็นเครื่องสร้างสรรค์ชีวิตเป็นเป็นยังไง ไม่ทราบไม่รู้จักไม่สนใจ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย เด็กทุกวันนี้จึงเสียผู้เสียคน ยิ่งโตก็ยิ่งถูกเมาเมามากขึ้นเพราะเด็กเสียคนตั้งแต่อยู่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนแล้วล่ะ เป็นแฟชั่นเป็นเป็นในทางต่ำทั้งนั้นแหละ เด็กบางคนโตมาแล้วหนุ่มมาแล้วจนกระทั่งแก่เฒ่าชรา ตายไป <laughs> ก็รู้จักแต่ความสนุกในทางวัตถุในทางโลกอย่างเดียว ไม่รู้จักความสงบเย็นทางจิตทางใจ ไม่รู้จักเรื่องคุณธรรมบ้างเลย สังคมของเราต้องเดือดร้อนระส่ำระสาย หาความสงบใจไม่ได้ ฉะนั้นขอให้เราทุกคนเฉลียวใจ และก็คิดกันบ้างว่า เราได้ช่วยกันมอมเมาคนของเราเองด้วยวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภโกรธหลง ไขว่คว้าแสวงหาแต่ความสนุกเพลิดเพลินมาปรนเปรอชีวิต และมันก็ย้อนกลับมาเผาลนชีวิตให้ไม่เกรียมอย่างที่เป็นกันอยู่โดยมาก ในปัจจุบันนี้ เป็นแบบนี้แหละทั้งญาติโยมทั้งหลายเป็นแบบที่กล่าวมานี่มอมเมายั่วยุส่งเสริม ตั้งแต่ที่บ้านที่โรงเรียนก็เหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามาคิดถึงพวกเด็กๆทุกวันนี้ก็อดที่จะสงสารมันไม่ได้ สงสารเด็กๆตัวเล็กๆนะเด็กบางคนก็ดีที่พ่อแม่พามาวัด ดื้อหน่อยแต่พอมาพาวัดเจอพระเจอเจ้ามันก็อ่อนลง ถ้าอยู่บ้านคงจะดื้อรั้นมากกว่านั้น เด็กทุกวันนี้จึงน่าสงสารเพราะมันถูกมอมเมามัวเมาจากพ่อแม่และก็ที่โรงเรียนด้วย ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตาย ก็อาจจะไม่ได้ความดีเลยก็ได้เพราะว่าความชั่วมันฝังแน่นมากกว่า ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายต้นทางคือเกิดปลายทางคือความตาย เกิด บนเส้นทางชีวิต ก็คือตายนั่นเองญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นหลังจากเกิดก่อนจะถึงปลายทางคือตายนั้น เส้นทางชีวิตของพวกเด็กๆก็เต็มไปด้วยความกระเสือกกระสนดิ้นรนเร่าร้อน ต้องโศกเศร้าเสียใจพิไรรำพันทุกกายทุกใจคับแค้นใจนานาประการ ราคะอยู่บนเส้นทางชีวิตนั้น ยิ่งเขาเกิดในกาลวิบัติ ซึ่งการวิบัตินี้ก็คือสังคม มุ่งแต่การแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน แข่งขันกันเรียน แข่งขันกันอวด แข่งขันกันแต่งตัว แข่งขันกันหาผัวหาเมีย แข่งขันกันทำมาหากินจนเตลิด แข่งขันกันหาชื่อเสียงเกียรติยศอันจอมปลอม อันนี้น่ากลัวจริงๆฉะนั้นเด็กที่ได้เจอในยุคนี้แหละยุคกาลวิบัตินี้ เขาก็จะต้องประสบทุกข์โทมนัสเพิ่มขึ้นอีกเท่าใด จึงจะได้สิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการและตัวเขาเองต้องการ มาเพียงเพื่อเป็นวัตถุแห่งความโอ้อวดเพื่อเพิ่มความอหังการ แล้วก็เอาความรักความสงสารที่พ่อแม่นั่นแหละเอามาอ้าง เด็กก็เลยเป็นเด็กอหังการใครบอกก็ไม่ฟัง ทะนงตน หลงตนมากขึ้น กลับทำตนให้เป็นเครื่องบำเรอกิเลสตัณหาโดยไม่รู้ตัว ต้องรับใช้กิเลสตัณหา อยู่ทุกวี่ทุกวัน แล้วก็กิเลสก็เลยกลายเป็นนายใหญ่คอยทารุณ เด็กๆโดยไม่รู้ตัว กิเลสพวกนี้มันก็มาในคราบของผู้ดีทั้งนั้นแหละ ผู้ใหญ่ก็ไม่ทันเด็กก็เลยไม่ทันตามไปด้วย มันมาในคราบเสื้อคลุมแห่งเกียรติยศ และมันก็เผาลนกัดกินอย่างแยบยล ซึ่งผู้ที่ ไม่มีดวงตาเห็นธรรมยากที่จะมองเห็นมันได้ญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นปัจจุบันนี้ ยุคนี้มนุษย์ด้วยกันต้องเป็นศัตรูคู่เวรประหัตประหารกันอย่างต่อเนื่องตลอดมา ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ก็ต้อง ถูกมอมเมาด้วยความโลภความโกรธความหลง แล้วก็ถ้าจะเทียบนาเทียบ เทียบเหมือนกับฝูงไก่ฝูงเดียวกันนั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย พูดถึงฝูงไก่เนี่ยอาตมา เคยไปเห็นเขาตีไก่กัน ที่แถวบ้านอาตมาที่บ้านเกิดยโสธรแถวบ้านย่อนี่แหละแต่ก่อนเขามี สนามตีไก่กันแถวบ้านย่ออยู่ริมถนนเลยอาตมาเป็นเด็กเคยไปดูโอ้ยน่าสงสารมัน แล้วก็เหมือนถ้าจะเทียบก็เหมือนฝูงไก่ฝูงเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย หากินอยู่ด้วยกันดีๆดีๆนี่แหละ เจ้าของนึกสนุก นึกสนานนึกบ้าขึ้นมา อยากให้มันตีกัน ก็จับไก่ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละจับไก่ตัวใดตัวหนึ่งไป หรือว่าจะจับไปทั้งสองตัวก็ได้ แล้วก็เอาไก่นั่นแหละ เอาหน้ามันเอาดินโคลนหรือว่าขี้เถ้า เอามาทาหน้าของมันเอามาทาหน้าไก่ ทาหน้าไก่ให้มันติดดินติดโคลนทีนี้ไก่มันก็โง่อยู่แล้วแหละมันก็จำหน้ากันไม่ได้ เมื่อเอาดินโคลนทาหน้ามันมันจำหน้ากันไม่ได้ทีนี้มันก็ตีกันยกใหญ่ ตีกันยกใหญ่ไม่ปราณีปราศัย จำหน้ากันไม่ได้ <laughs> ที่จริงตัวทั้งตัวมันก็ไม่จำนะไก่มันจำแต่หน้าจำแข้งจำขากันก็ไม่ได้ พอทาแต่หน้าเท่านั้นแหละซัดกันอย่างรุนแรงทีเดียว เจ้าของแล้วก็พวกชาวบ้านก็ดูกันอย่างสนุกสนานเฮเฮเฮกัน โดดเหมือนไก่ตีกันเลยทีเดียว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมนุษย์เราฉลาดกว่าไก่ มนุษย์เรานี่ฉลาดกว่าไก่ ถูกมอมเมาด้วยดินโคลนก็ยังพอจำกันได้ ไม่ตีกันหรอกมนุษย์เราแต่ถ้าถูกมอมเมาด้วย ลาภยศ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินตรา กิเลสมารยาทั้งหลายพวกนี้แหละ ที่มันสุมรุมอยู่ในจิตใจ ผลประโยชน์เงินทองที่กองอยู่ตรงหน้ามากมาย ความเป็นใหญ่ที่หวังจะได้จะเป็น มนุษย์ก็จะประหารกันทำลายกันทำลายล้างกัน โดยไม่ปราณีปราศัยญาติโยมทั้งหลาย เรียกว่า ลาภ ยศชื่อเสียงเกียรติเงินตรา พวกนี้แหละ มันทำให้คนเรามองไม่เห็นกันตีกันได้เลย แต่ไก่มันแค่เอา ดินเหนียวหรือว่าเอาดินโคลนไปทาหน้ามันก็จำกันไม่ได้มันก็ตีกัน แต่มนุษย์เราเอาดินโคลนดินเหนียวทาหน้าก็จำกันได้ไม่ตีกันหรอก รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพวกอยู่ แต่ถ้าหลงในราบ ราบยศชื่อเสียง เงินตราพวกนี้แหละจะจมทั้งหลาย พวกนี้แหละมันจะทำให้จำหน้ากันไม่ได้ ก็จะผลัดพรานกันไม่ว่า ใครเป็นใครละคนในชาติด้วยกันก็ฆ่ากันทำลายกัน เรียกว่าทำลายล้างกันไปเลยทีเดียว แต่บางคนบางพวกมีธรรมะเป็นผู้ฉลาดก็ไม่ร่วมด้วยแต่บางคนบางพวกก็ทำด้วยเพราะว่าเป็นคนโง่ ถูกของเหล่านี้แหละเงินทองทรัพย์สมบัติมันหลอก ให้ทำอยากได้อย่างโน้นอย่างนี้ ฉะนั้นมนุษย์ในโลก ถูกโลกธรรมกระทบแล้วจะไม่หวั่นไหว ไม่มีมีแต่หวั่นไหวจะไม่หวั่นไหวก็มี แต่มันมีน้อยหายาก ส่วนมากก็จะถูกครอบงำและก็ตกเป็นทาสของ โลกธรรมทั้งนั้นแหละ มนุษย์ทั้งหลายจึงคิดเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ต้องเสวยความทุกข์ความโศกเศร้าทางกายทางใจเป็นอันมาก ฉะนั้นเมื่อผู้ใดปฏิบัติศีลธรรมเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รู้จักทำใจให้สงบ ใจก็จะเป็นอิสระ หลุดจากความโลภโกรธหลง และหลุดจากลาภเกียรติยศชื่อเสียงทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรก็อยู่เป็นสุขเพราะว่าไม่คิดเบียดเบียนใคร ก็ไม่ต้องไปเสวยทุกข์ไม่ต้องไปเสวยทุกข์ทางกายทางใจ ก็จะอยู่สงบเย็นเป็นสุขตลอดนี่แหละคือหลักปฏิบัติ คนเราถ้าไม่หลงไม่มัวเมา ก็จะมีความสุขแต่ถ้าหลงถ้ามัวเมาก็จะมีความทุกข์ไปจนตาย โมหัวไม่ขึ้นฉะนั้นทุกวันนี้ เด็กสังคมปัจจุบันนี้ถูกมอมเมาจริงๆญาติโยมทั้งหลาย เป็นแฟชั่นแห่งความชั่วระบาดสาดกระจายเต็มบ้านเต็มเมือง บางทีแต่งเนื้อแต่งตัวการจับจ่ายใช้สอยเกินตัว แต่ก่อนเราไปโรงเรียนไม่กี่บาทกี่สตางค์ก็ไปได้เด็กทุกวันนี้ใช้เงินเยอะ พ่อแม่ก็ส่งเสริมส่งเสริม เอาเงินเอาทองขนให้ขนให้ เอาไปอวดเอาไปเบ่งเอาไปใช้ผิดทูกผิดทางไม่ตามดูพอลูกเสียผู้เสียคนก็มานั่งร้องไห้ทีหลัง ฉะนั้นควรที่จะได้คิดได้อ่าน บ้าง ให้ลูกหลานได้เข้าถึงความดีด้วยคุณธรรม อ่าฉะนั้นเมื่อความดีมีคุณธรรม ชีวิตมันก็ดีมันก็งามตามกันมา ฉะนั้นถ้ามีลูกมีหลานก็ควรจะให้ ศึกษาเรียนรู้อบรมบ่มนิสัยใจคอปลูกฝังคุณธรรมในจิตในใจ ให้มีนิสัยชินกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กับวัดวาศาสนาซะบ้างจะดี แต่ถ้าไม่มีลูกหลานไม่ได้เข้าวัดฟังธรรมไม่ได้ฝึก กิริยามารยาทไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจแล้วแล้วก็ถึงจะได้ปริญญาสูงๆ ก็ไม่พ้นที่จะประสบความทุกข์บางทีอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าทำลายตนและคนอื่นก็มีได้เหมือนกัน นี่แหละคือหลักปฏิบัติถ้าไม่มีในใจแล้วก็ลำบากจริงๆ ฉะนั้นทุกคนควรจะได้มีหลักประพฤติปฏิบัติ และก็สร้างสรรค์คุณงามความดีให้เกิดที่จิตที่ใจเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถอาคชิโรขอเจริญพรลาญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร